ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 กันบ้างนะคะ ที่มีคำกล่าวจากคุณชาดาไทเศรษฐ์นะ
ครับ
ที่บอกว่าถ้าเกิดว่านายกไม่รักเราแล้วหัวหน้าพรรคกลับบ้านเถอะก็มีความเหมือนกับเป็นตัดพ้อเล็กๆเหมือนกันนะ
อืม ครับ
แล้วเลยมีการที่จะไปถามทางนายกรัฐมนตรีค่ะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยกระแสข่าวที่บอกว่ามีการที่จะไม่ลงรอยกันในพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยจริงหรือเปล่านายกรัฐมนตรีตอบอย่างนี้ค่ะว่าจริงๆแล้วเรื่องการจัดสรรงบประมาณเนี่ยก็เน้นไปที่การช่วยเหลือประชาชนเต็มที่งบสาธารณสุขเนี่ยไม่ได้น้อยนะคะแต่ว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็ไปชี้แจงทำความเข้าใจกับคุณอนุทินเรียบร้อยแล้วแหละพูดคุยกันในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขรวมถึงหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยด้วยให้ไปเคลียร์กันในพรรคด้วยนั่นเองละค่ะเรื่องนี้ ทางนายกรัฐมนตรีค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ตอบคำถามถึงกรณีที่ทางสสพรรคภูมิใจไทยแสดงท่าทีที่ผิดหวังเรื่องการจัดสรรงบประมาณกระทรวงสาธารณสุขที่นายอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยก็เป็นรัฐมนตรีกระทรวงดังกล่าวนะคะเขาบอกว่าชี้แจงไปแล้วแหละพูดคุยในคณะรัฐมนตรีไปแล้วด้วยก็ยืนยันว่ามีงบประมาณทดแทนทุกเรื่องโดยเฉพาะเรื่องที่ประชาชนเนี่ยเดือดร้อนรัฐบาลก็ช่วยเหลือเต็มที่ส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตว่างบประมาณน้อยเนี่ยเขาบอกว่ามีวงเงินนอกกระทรวงอีกซึ่งต้องไปดูกันในรายละเอียดนะคะส่วนเรื่องการพูดคุยทำความเข้าใจกับทางภูมิใจไทยเนี่ยพลเอกประยุทธ์บอกว่าคุยกับคุณอนุทินแล้วแหละหลังจากนี้คุณอนุทินในฐานะหัวหน้าพรรคเนี่ยก็ต้องไปเคลียร์กันในพรรคนะคะส่วนเรื่องของการสั่งชะลอผ่อนคลายมาตรการ 5 กลุ่มธุรกิจที่กรุงเทพมหานครที่ยืดออกไปอีก 14 วันที่ตอนแรกมีการบอกว่าจะผ่อนคลายสุดท้ายก็คือเลื่อนออกไปเป็นช่วงกลางเดือนแทนทางนายกรัฐมนตรีบอกว่าในเรื่องของความสับสนเนี่ยเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้พูดคุยกับกรุงเทพมหานครไปแล้วว่าถ้าเกิดว่าจะประกาศหรือว่าจะชี้แจงเนี่ยขอให้ผ่านมติของสบคก่อนนะคะตอนนี้เนี่ยกรุงเทพมหานครยังพบการแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยค่อนข้างจะหนักก็เลยมองว่าชะลอออกไปก่อน 14 วันน่าจะปลอดภัยกว่าค่ะ